เอลิสศรัทธาในเอลิส สัตว์โจรสลัด ซ่อนอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยเหรอ โอ้ กองทัพกีกี้ไม่มีคูบอ ผมแพ้โนมกับไอ้นี่ใช่ไหม อ๋อ พวกนายนี่ก็ถึกทนเหมือนกันนะ ก็เนี่ย turn แบบเกมเกมแบบนี้มัน มันโอเคอะคือเราโชคดีที่เราเจอ กาลาคอนก่อนที่เขาจะ spike ถูกไหมแล้วเราก็จะไม่เจอกาลาคอนไปอีกสักพัก ช่วงที่เขา spike เราก็จะไม่เจอเขา ซื้อ minion หกตัว หกตัวนี่ยากไหม turn นี้หนึ่ง turn หน้าสอง turn หกอีกสาม เพิ่มพลัง minion อันนี้น่าจะโอเคสุดแล้วแหละ เพราะว่าผมได้ซื้อฟรีตรงนี้หนึ่งตัวถูกไหม turn หน้าซื้อสอง turn หกผมต้องซื้อสาม มันต้องเสร็จ turn หกอ่ะ อ๋อใช่ครับ กระเดม นก นกน่าจะดี ผมน่าจะได้หาจังหวะใช้มัน แล้วก็ ยูดอลลาร์อย่างเงี้ยเหรอ ตีอ๋อ อุ้ยเหมือนจะไม่แพ้ เพราะว่าที่เหลือมัน โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหลฮา ไอ้อ้วนไม่ up tier ยังไม่พอเสียเลือด แล้วก็ quest ไม่เสร็จ โอ้โห อ้วนเอ้ย ลำบากแล้วอ้วนเอ้ย อ่ะ turn นี้ผมซื้อสามได้ อ๋อแต่ turn หน้าผมต้อง up tier Hero Power นี่มั้ง โอ้โห ถ้าสมมติว่าผม ไม่ทำอ่ะ บอร์ดผมมันก็มีวี่แววว่าจะไม่ไหวป่ะ turn หน้าผมต้องซื้อสอง ถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะได้ไอ้นี่ อุ้ย โอ้โห แล้วผมตบแบบนี้ผมก็ไม่แพ้ดิ โอ้โห มึงเทรดยังไงให้ไม่แพ้วะเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ฮัลโหล คือมันเวอร์มากอะ เพราะมันตบไอ้ โตจากเลอร์สองที ถ้าผมซื้อสอง quest ก็เสร็จถูกไหม ซื้อหนึ่ง ซื้อ สอง ต้องการ Attack เจ้าค่ะ ยิ่ง Attack เยอะยิ่งดี เฮ้ยเหมือนจะไม่แพ้อีกแล้ว เหมือนจะไม่แพ้อีกแล้ว เราต้องตายอ่ะ ถ้ากับถ้าเขาแพ้เขาก็จะ quest เสร็จเงี้ยหรอ โอ้โห ถ้าเขาตบ อ่ะ อ่ะ มันต้องแลกมากับการเสียเลือดสักเล็กน้อย ถ้านายจะเสมอแล้วนายจะ quest เสร็จด้วยเราก็จะลำบากนะ อืม โอเค ผมสามารถที่จะขาย ขาย ขาย อัพเทีย แล้วก็ขายขายแล้ว hero power อย่างเงี้ยเหรอ ขาย ขายแล้วก็ hero power มันก็ไอ้นี่รอเลยอย่างเงี้ยเหรอ มันอาจจะต้องเอา ไทตัสแต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรถูกไหม เทิร์นหน้าผมก็จะมีสิบเอ็ดทองบวกสามเป็นสิบ สี่ สี่สอง อืม ไม่แน่ ผมขาดสัตว์ สัตว์มังกรอันเดด มังกร สัตว์กับอันเดด สัตว์ แล้วก็อันเดด อุ้ยไอ้เหี้ยผมขาดโจรสลัด โอ้โหแย่เลย อ๋อ โอ้ดีนะได้นี่มาตัวหนึ่ง สัตว์ โอ้ เอ้าผมมีสองอันเดด เดี๋ยวนะ อ๋อสัตว์มันซ้ำโอเค <laughs> ปีศาจผมแม่งก็ได้แต่ตัวแบบ ปีกี้ไม่พักเลย อ่ะแล้วอันนี้คือโผล่มาจากไหน ไอ้โผล่มาจากที่ใดไอ้ ถ้าไอ้ยิงทีละสี่แล้วผมตีขึ้นทีละ สามผมก็สู้ยิบตาปะ ไม่เหมือนผมจะได้ตีที ทีพูด มังกรมังกร ตึบตึบเอานี่ออกได้ มังกร มังกรไม่น่าเอาเอานี่แทน ไปอันดูด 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 ผมว่าผมก็ใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายเหมือนกัน แต่ว่าผมรวย นั่นแหละความลับผมคุณตาตัก ผมรวยยังไงล่ะ อุ้ยกูใกล้ ใกล้วายุพิโรธ เอ้ยเอาวะ ได้วะ ใกล้วายุพิโรธ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันตบกูไก่ผม โอ้โอแล้วผมตบไอ้นั่นทุกตัวเลย เอาดิ เอาดิใครได้ออกก่อน ใครได้ออกก่อนคนนั้นชนะ วันออฟอ่ะ โอ้โหถ้ามันไม่ตีกุ๊กไก่ผมมันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก มันบางอาจมันตีกุ๊กไก่ผม ขายนี่ ขายนี่ก่อน นะ ผมต้องอัพ tier ไปหากุ๊กไก่แล้ววะ นี่หมดหายอ๋อ อืมซัมมอนเยอะก็สนุกเลย ไก่กูไก่เจ้าขา หนึ่ง สอง ไก่กูไก่เจ้าขา ถ้าผมงับผมต้องงับใคร งับ สองตัวนี้ออก ไอ้สองตัวนี้เหมือนจะเอาออกไม่ได้นะมัน มันก็ช่วยบัฟพอสมควรถ้าเอาออกมันจะไม่เหลือ มันจะไม่เหลือไอ้เลือดพอให้เทรดถูกไหม เนี่ยแล้วก็ไอเนี่ยผมว่าได้ โอ้โหถ้าแค่นี้ไม่น่าจะมีปัญหาเลย แต่มันควรจะต้องได้ตบอย่างน้อยสักสองที เพื่อความ มันก็บัฟเยอะอยู่นะ อาจจะต้องโกลเด้นในนี้ถ้าโกลเด้นในนี้ได้ก็โอเค โอ้ทอง เยอะจุงกันเลย ถ้าทองเยอะขนาดนี้ผมน่าจะ ก็มันเลี่ยงไม่ได้อะสุดท้ายยังไงผมก็ต้องเจอถูกไหม มันไม่มีทางที่จะไม่เจอ รีบอลนกเนี่ย รีบอลนกดูไม่จำเป็นรีบอลไอ้นี่รีบอลไอ้นี่ รีบอลอะจำเป็น แต่ว่า รีบอลไข่ ซื้อไอ้นี่ ไอ้นี่ไม่ ไม่น่าจะต้องใช้แล้ว รีบอลไอ้นี่น่าจะดี ขายนี่ทิ้ง โอ้โอ้กุ๊กไก่ตัวที่สอง แค่นี้สู้ผมไม่ได้หรอก โอ้โหกุ๊กไก่ไม่ตายขอบคุณครับ ไก่ไม่ตาย อืม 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 โอ้โห มันเหมือนเกือบจะสู้ได้เลยวะ โอกาสมันก็ไม่ได้น้อยนะ แต่ว่ามันไม่ได้สู้แล้ว อืม โกลเด้นกุ๊กไก่ ใครเห็นก็ว่าดี อืม ไม่ต้องขายทิ้ง โกลเด้นนี่ ไก่ โลโล ไอ้นี่ต้องเก็บไว้ ถ้าเขาเป็นไอ้นี่ขึ้นมาทำไง ก็ให้มันตบตรงนี้ โอ้ มาเร็วมาเร็ว อุ้ยมีมังกร มังกรมังกรได้ไหมโอ้โห มังกร ดีนะมันอยู่ข้างหลัง ถ้ามังกรมันอยู่ข้างหน้านี่ลำบากเลยนะ โอ้โอแล้วเขาได้ก่อนผมจะแพ้ไหมวะ อืม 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 โอ้โห มังกรไอ้ชิมังกร แล้วมังกรมันเยอะซะด้วย คือถ้าผมได้ก่อนมันก็จะไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหม ทำไงดี มังกร โอ้โหไม่คิดว่าจะต้องมา ที่มานะอะ ที่มานะจะดีกว่าปะวะ ผมต้องได้ก่อน โอเค ถ้าผมได้ก่อนนะโอเคเลย อืม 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 อืมเรียบร้อยตาย ตายห่าหมด โอเคชนะ เกือบ โอเคต้องได้ก่อน แต่ก็เสียวอยู่นะ เมื่อกี้ถ้ามันพ่นมาทางกุ๊กไก่นี่ก็